ค่ะ
สวัสดีครับท่านฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณสรยุทธสวัสดีน้องไบร์ทครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องถามกันตรงๆอันนี้เป็นรายการออนไลน์พี่
ครับ
ค่ะ
พี่พูดได้เต็มที่เลย
ครับ
ผมไม่เสือกใช่ไหมที่ชวนพี่มาคุยวันนี้
<laughs> ผมเสือกมาเอง
เมื่อคืนนัดกันตอนดึกอีกเหมือนกัน
<laughs> เหรอฮะ
ค่ะ
เออ
อ่าไม่เป็นไร
ทำไมหลังๆพูดตรงเกินไปไหมใช้คำพูดคำจาเนี่ยท่านเสรีพิศุทธ์
ไม่ใช่หลังๆนะของพี่มันตรงมาตลอดทั้งชีวิตนะ
เออ
นะ
เออ
ไม่ว่าแต่หนักเบาสูงแค่ไหนมันก็แล้วแต่สถานการณ์
เออ
ยิ่งแต่สมัยเด็กเนี่ยยิงกันฆ่ากันเลย ตอนปราบคอมมิวนิสต์นั่นใช่ไหม
อืม
ไอ้นี่มันไม่มีสถานการณ์อย่างนี้ก็
อืม
ก็แค่พูดเท่านั้นเอง
คือข้อที่หนึ่งก่อนเลย ทัวร์ลงหนักเลยมาประมาณสักสัปดาห์หนึ่งแล้วเนี่ย
ฮะ
ตั้งแต่กรณีไปต่อว่าทางอะไรนะ
แล้วมี ด้อม
ด้อม
อืม
ที่ไปต่อว่าด้อมใช่ไหมในทำนองว่าไปฟังมาก ตั้งแต่ไปชวนพัฒนาชาติพัฒนากล้าแล้ว
อืม
ถึงเวลาพอคุณอาละวาดแบบนี้แล้วก้าวไกลไปฟัง
อืม
ต่อไปใครเขาจะกล้ามาร่วมกับคุณ
ใช่
เพราะไปฟังเสียงแฟนคลับ เลือกตั้งแล้วจบมันก็ต้องจบ
ถูกต้อง
จากนั้นเป็นต้นมาทัวร์มาเต็มเลย
ฮะแล้วเป็นไงฮะ
ไม่กลัวเหรอ
มันมีอะไรไอ้เด็กพวกนี้
มันมีหลากหลายนะ
ตั้ง ไม่เป็นไรตั้งแต่ นี่พี่เจ็ดสิบห้าแล้วนะ
ครับ
ห้าสิบปีที่แล้วพี่ไปทำงานปราบผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะ
อืม
พวกนี้อยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็ยังไม่เกิดสิ
อ่ายังเป็นวุ้นอยู่เลย แล้วคุณจะมาเห็นโลกทันผมเหรอ
อืม
เพราะฉะนั้นความคิดของคุณก็แค่อยู่ในอะไรกะลาแค่นี้เอง
เออ
นะ
เออ
ไม่ได้คิดกว้างไกลอะไร คุณก็ไม่รู้ถูกใครหลอกไม่หลอกมั่งคุณก็เห็นแค่นั้นก็แห่กันไปนะ
คือมันเป็นปรากฏการณ์ที่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆใช่ไหมว่าการจับมือแปดพรรค
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องให้ก้าวไกลเป็นแกนนำเขาทำงานไป
อืม
แต่มันมีมวลชนด้อมส้มที่เขาเรียกกัน มาคอยกดดันแบบนี้แล้วไปฟัง
อืม
แล้วมากระทบขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ เคยให้สัมภาษณ์ไปหลายรายการแล้วว่าที่ก้าวไกลพลาดเนี่ยนะ
อืม
ก็เพราะไปฝั่งด้อมส้ม
ที่เดินเกมพลาดเพราะไปฟัง
ใช่
เพราะ
ก็พอตอน เลือกตั้งมาเสร็จ
อืม
รวมกันเนี่ยนะฮะที่อ้างว่าฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยได้สามร้อยสิบสองใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
ยังขาดอีกหกสิบสี่
อืม
นะก็เป็นหน้าที่ของก้าวไกลแล้วเราเนี่ยที่ผมบอก ผมเสือเข้าไปไปช่วยเขานะเพื่อจะช่วยไปหาเสียงมาให้
ที่ไปติดต่อชาติไทยพัฒนากับประชาธิปัตย์นั้น
มันจะได้ครบ ใช่มันจะได้ครบใช่ไหมเอ้า พอตัวของก้าวไกลไปติดต่อชาติพัฒนากล้าเขาก็โอเคด้วยนะ
อืม เออ
แต่ปรากฏเสียงด้อมส้มมาแล้วไม่เอามีกรไม่มีกู
เออ
มีกูไม่มีกรอะไรเอ้าอะไรกันในเมื่อคุณไม่เอาเขาแล้วที่พอเก้าก็เหลือสามร้อยสิบ สิบสองเหมือนเดิม
ใช่
นี่จะก้าวต่อไปจะเอาใครเขาเขาก็ไม่เอาด้วย
คือตอนนั้นเนี่ย ก็เห็นแล้วว่าทุกเสียงมันมีค่า
ใช่
สองเสียงก็มีค่า
ใช่
สะสมไว้
ครับ
ติดต่อเรียบร้อยชาติพัฒนากล้าเขาโอเคแล้ว
ใช่ แล้วทำไมไป ใส่เขาอย่างนั้นล่ะ
อืม
แล้วใครเขาจะคบด้วยอ่ะพอไม่มีใครคบด้วยทีนี้จะไปติดต่อพรรคพรรคที่เก้า
เออ อ่าเป็นพรรคที่เก้าที่สิบ
ไม่มีแล้ว ฮะหมดแล้วมันก็
เขาก็จะกลัวว่าเดี๋ยวมี
ใช่
มีพรรคโน้นไม่มีกูอีก
ใช่มันก็เลยเหลือสามสามร้อยสิบสองเนี่ย
อืม
มันเพิ่มไม่ได้เลยเนี่ยนะ
อืมอืมอืม
ถึงจะไปเข้าวันโหวตนะจะเห็นไหมก้าวไกลบอกโอ้โหสวสนับสนุนเพียบเลยเป็นร้อยเลย
อืม อืม
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วเป็นยังไงอะใช่ไหม
อืม
เวลาคิดกับพูดหรือทำมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนี่
อืมอืม
ค่ะ
นะเออเราพอยิ่งก้าวไกลบอกโอ้ยสวสนับสนุนน้อยพี่ก็หยุดเสือกแล้ว ใช่ไหมเขาก็ได้เกินแล้วนี่
เออ
ใช่ไหมพี่ก็เลยหยุดเสือก
อืม
แต่ถ้าบอกโอ้ยก้าวไกลยังขาดเท่านู้นนี่พี่จะต้องต่อไปเรื่อยๆเพื่อช่วยเขา
อันนี้ผมมองแบบคนนอกมองเข้าไป
ครับ
ตอนนั้นก็พูดกันนะตั้งแต่มาจับมือกันใหม่ๆ
ครับ
แปดพรรคแถลงครั้งแรกที่ร้านอาหาร
ครับครับ
จำได้ใช่ไหมฮะ
จำได้
แล้วก็พูดกันว่าเออใครมีพรรคพวกเป็นสวก็จะช่วยกันทุกพรรค
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ก็พี่ก็ช่วยพี่ก็ไปหาสวได้ชื่อโทรศัพท์พี่ก็ส่งให้คุณพิธาคุณไปขอบคุณเขา นะก็ช่วยมาตั้งแต่ต้นเลย
อ๋อทำแบบนั้นเลยเหรอ
ฮะ
ได้ใครปุ๊บ
อ่ะส่งชื่อให้เลย
อันนี้คุณไปขอบคุณเขานะ
ใช่
ผมหามาให้แล้ว
ใช่
เออ
เออนะไปถามคุณพิธาดิ นะ
เออ
ในในในคลิปคลิปอะไรต่างๆก็มีผู้สื่อข่าวยังถามขอด้วยไหมพี่ก็เก็บใส่กระเป๋า
เออเออ เพราะฉะนั้นก็ช่วยมาตลอด
<laughs> ไม่รู้เป็นใคร ช่วยตลอด
หลังๆรู้สึกโกรธก็เลยบอกนี่ไปเสือกเขาได้ยังไง
อืม ผมเนี่ยไปเสือกเขาเขาได้ไง
อืม
ใช่ไหมหาว่าผมเสือกไม่ใช่หาหาผม
ไม่
โทษตัวเองอ่ะ
ไม่มีใครว่า
อ่า
คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่คุณเสรีพิศุทธ์เนี่ยบอกว่านี่ผมติดต่อท็อปวราวุธ
ฮะ
ติดต่อประชาธิปัตย์ขอไม่เอ่ยชื่อนะ
ครับ
เออแล้วจะรอให้คำตอบถูกไหมฮะ
ฮะ
ถามทางก้าวไกลเขาก็บอกอ๋อไม่รู้ใครไปมอบหมายให้คุณเสรีพิศุทธ์ไปท้าบทาม
ครับครับ ฮะ
เออ
ฮะ
ตอนนั้นรู้สึกอีกใช่ไหม
ไม่ไม่ฮะผมถือว่าประเทศชาติเนี่ยเราต้องช่วยชาติบ้านเมืองใช่ไหมฮะไม่ใช่จะต้องให้ชาติมาใครมาสั่งเรา
อืม อืม อืม
เรามีหน้าที่นะเทิดทูนสถาบันพระกษัตริย์ก็เป็นหน้าที่ของเราไม่ต้องมีใครมาบอก
อืม
มีหน้าที่ช่วยพรรคร่วมด้วยกันก็ทำไปไม่ต้องมีใครมาบอกมาสั่ง
กำลังยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยช่วยเต็มที่
ช่วยเต็มที่นะครับทุกอย่าง
แต่มันไม่สำเร็จ
ใช่ สำเร็จไม่สำเร็จเพราะตัวใครอ่ะ
เพราะสว
ไม่ใช่ก้าวแรกต้องก่อน อย่าเพิ่งไปโทษคนอื่นก็ต้องโทษตัวเองก่อนก้าวแรกก็คือไปฟังด้อมมากเกินไป
ข้อที่หนึ่งฟังด้อมมากเกินไป
ใช่ไหม อันที่สอง อ่า ก็เป็นการเตรียมตัวของคุณคุณคุณพิธาเองคุณสมบัติคุณพร้อมไม่พร้อม
อืม อืมคุณสมบัติอ่า
ใช่ไหมฮะศาลรัฐธรรมนูญก็ถึงวินิจฉัย
เออ
ค่ะ
ให้อยู่ปฏิบัติหน้าที่ก่อนใช่ไหมนี่คือเป็นประเด็นนะ
เออ เออ เออ
ที่เขาไม่เอาใช่ไหม
เออ
แล้วเขาก็เลยเพิ่มประเด็นเข้าไป
เออ
ใช่ไหมไอ้ร้อยสิบสองอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ใช่
ซึ่งถ้าคุณสรยุทธ์ไปเปิดดูวันอภิปรายนั้นปุ๊บอภิปรายช่วย
คุณเสรีพิศุทธ์อภิปรายช่วยช่วยก้าวไกลคุณพิธาด้วย
ใช่ไหม
ว่าในอดีตก็แก้ร้อยสิบสองมันคือประมวลกฎหมายอาญาทำไมจะแก้ไม่ได้
ใช่ ฮะใช่ใช่
เออ
นะช่วยหมดเพื่อให้เขาเพื่อให้ทางฝ่ายนั้นเข้าใจอะไรต่างๆแต่มัน
อืม อืม
มันได้แค่เนี้ย
เออ
ทำไมจะทำไงอ่ะ
เออ
เมื่อได้แค่นี้ก็ทำไงก็ต้องให้เพื่อไทยเขาจัดถูกไหม
อ่า